ดีครับพี่น้องกับช่องเงาะน้อย₺OFFlCAL ครับ อา ผู้แรกนะครับ ผู้แรกก็หมานแล้ว จริง ผู้ใดหมานแหน่ครับนี่ พี่ช้าง
ลองเสือเสือไปถามพาพาแม่ไปถามพี่เจ๊กุ้งเบิ่งนั่นเจละใส่เจเจเจที่ละใส่อัน
เสื้อ นี่ครับ
เจที่ละใส่หมวกทหารนะครับนั่นนั่นอยู่โลทหารนั่น
มาแล้ว
บักลาน้อย หาอยู่แนมหาอยู่ บักลาหัวหยองตัวนี้บักลา
มามาไปถามมึง
ครับ
ไปไป
ต่อไป
ลากะ
ต่อไปน้องรักแพงจะเต้ยลากับเราทุกวันเลย
หนูก็สิเฮ็ด หนูอะมีพี่อ๋อมแอ๋มแบบว่าเป็นตัวอย่างในการแบบสืบสานวัฒนธรรมไทยแม่นบ่คะ
อ๋อ
แล้วหนูก็เป็นคนรัก รักวัฒนธรรม
อ่าน เจ้าของเฮ็ดตอนนี้เฮ็ดดีแล้วจักหน่อยก็เก่งทุกวันทุกวันเก่งขึ้นทุกวันอยู่แล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับอยู่เต้ยลาทุกวันแบบนี้แหละ จะได้ฝึกนอนเช้าด้วย
ค่ะ
ฝึกไว้พอใช่พอเราพอเราลงสนามจริงไปวงสองเราจะได้แบบชิลๆสู้ๆครับเป็นกำลังใจให้น้องตลอด
อันนี้บ่ได้นอนเลยค่ะ คิดถึงพี่อ๋อมแอ๋มเนี่ยแย่เลย
ครับผมพ่อโก้สวัสดีครับ
ดีครับ
หนูกับพ่อพ่อ
จั่งใดก็ยื้อเอาครับ
บ่ค่อยสำบาย ชอบว่าให้เขา
ยังบ่ ยังบ่ทัน
แม่นค่ะมันลงคออย่ามาไกลเลยเด้ออุ้ยอ้ายขอบคุณครับ
ลืมทุกอย่างลืมทุกแนว
เขาหัวโต เขาไม่ได้ลืม แต่ว่ามันไปอยู่นั่นได้ไงวะ
<laughs> พี่อ๋อมแอ๋ม
โอเคครับเอาลูกนะ โอเคครับโชคดีครับ
นี่ไงป๋ามดของเรา
ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อ๋อ เริ่มถ่ายคลิปแล้วใช่ไหม มีช่องแล้วใช่ไหม?
มีช่องแล้ว
เปิด เพิ่งเปิดหรือว่าไง?
โอ้ เปิดตั้งนานแล้ว
แต่ไม่ถ่าย แต่ไม่ค่อยได้ถ่าย
ก็ ถามว่าไม่ค่อยได้ถ่าย ก็ไม่ค่อยได้ถ่าย เพราะว่าในการทำงานของเรา
เออ มันเหนื่อย
เหนื่อย
มันเหนื่อยหรือว่าไง?
ใช่ บางคนเขาถ่ายได้ เขาก็ถ่ายไป อย่างงี้
ผมก็ไม่ค่อยได้ถ่าย เพราะผมก็ถ่ายช่วงเช้าอย่างเดียว
ใช่
ก็ได้คลิปหนึ่ง 2 คลิป แค่นั้นเอง เพราะว่ามันเพลียไง
บางบางทีเน็ต เน็ตบัดนี้ผมเป็นคน แฮ่งเป็นคนใจร้อนนี่
อา
เน็ตก็ช้าบัดนี้ โอ้
อา
แม่น
ก็ถ่ายเป็นบางครั้งให้แฟนคลับ FC ได้ดูนะ
แม่นครับ
ให้รู้จักตัวตนของเงาะน้อยนะ
นี่แหล้วก็เลยได้ถ่าย
เนี่ยมาดูน้องคนนี้มาลัยเยอะจังเลย
จั่งว่าไหนอะ
มาลัยนี่ นี่ครับ
ไสล่ะ บ่แม่นวันเกิดเพิ่นบ่มื้อนี้
เออ วันเกิด โอ้โฮ ดูน้องมาลัย
โอ้ วัดซ้อนเด้กับอ้ายชายครับพี่น้อง ป๊าด ออนซอนกับอ้ายกับชายนะครับ
โอเคค่ะ ยอดนะคะ มาลัย
เออพลังพลังรักโกโก้
สวัสดีนะครับ
ออนซอนกับพี่ชายนะครับ
Happy Birthday นะครับ ขอให้ปังๆนะขอให้ได้มาอะไรอย่างนี้ทุกวันนะน้องนะโอ้ยน่ารักมากเลย
นี่ ขอให้อ้ายอยู่ดีมีแรงครับ
ดีใจกับหนูด้วย
ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกช่องครับผม
อยู่ดีมีแรงร่ำรวยเรื่อยๆต่อไป
ต่อไปนะ จะเป็นคิวของเงาะบ้างไม่รู้วันไหนนะ
ใช่
เกิดวันไหนนะเงาะ
เกิดแล้ว
เกิดแล้ว
ไป
เกินแล้ว
ครับผมเกิดแล้วไง
แล้วเหรอ
แล้วมาลัยมาลัย
ขอบคุณอีพ่ออีแม่ครับโอ้
เพราะ มัน
รวมพลังหัก
มาอะไรจ๊ะ
ผมขอแค่ความรักก็พอ
มีไฟผมได้พอ
ความรักใจ
เออ
ความจริงใจ
แม่นความรักกับจากแฟนคลับ FC
มีไฟยุบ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 แบบ
ก็ได้จั่งซี้ก็ดีคือกันครับ
อันนี้สี่หมื่นครับ
โอ้ย
อันนี้หมื่นหนึ่ง
ครับ FC เพิ่นหลายนะครับพี่น้อง
โอเคเลยดีใจ
FC
แม่น
กับหนูด้วยนะหนู
บ่หลายครับแต่ว่า
นี
นะ
่
กำลังใจล้น
ฮักแพงฮักแพงคือเก่าครับอ้ายร่ำๆรวยๆต่อไปครับผม
ใจหลาย ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อครับ
ครับ
ได้อย่างนี้นะ
ครับ
ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ขอบคุณ
มื้อแลงไอ้โลโก้สิเลี้ยงน้ำอาจารย์นักดนตรีบ่นะ
อย่าฝ่าเว้าอย่าฝ่าเว้า
เนี่ย
โอ้ย
อย่าฝ่าเว้า
แล้วว่าจะ
อย่าฝ่าว่า
นะคะ
โอ้เอาเอาปังๆต่อไปครับอ้ายชายนะครับ
ถือว่าถือว่าเก่งมากนะเพิ่งเข้ามาไม่กี่เดือนนะเนาะ
ขอให้ได้ จั่งซี้แม่น แม่น
เราอยู่จะสามสี่ปีแล้ว
โมมไปแล้วก็เป็นสีพ่อ
โอ๊ยเพิ่งเข้ามาเหมือนกัน
เอาเหรอ
คันเว้ากับคนนั่นยืนขึ้นแหน่
ยืนแล้ว
โอ้ <laughs> โอ๊ยเนาะ
ยืนแล้วได้แค่ แล้วดู โอ้
ศูนย์
เดี๋ยวขอถามเลยหน่อยได้ไหม
โอ๊ยๆๆอะไร ว่าไง
เดี๋ยวพี่ซื้อหวีให้นะ
ทำไม
วีไม่ได้วี
ผมน่ะหวีมัน
วีหักวีไม่ได้
อ๋อ
วีวีจะหัก
ทำไม
พี่ไม่ได้มูลี่นะ
เดี๋ยว เพิ่นเพิ่นได้เอาคืนเรานะ
เออ
เพิ่นเอา
เดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะมีเซอร์ไพรส์พี่ง้ออยู่คลิปถึงห้าหมื่นวิวแล้ว
โอ้จริงเหรอ
แบงกี้
รอเบิ่งครับ รอเบิ่งครับ
นี่จะบอกว่าคนเนี้ยใครถ่ายนะ โอ้โห ได้ยอดวิว
อีกแล้ว
หมายถึง
หลักห้าขึ้นมาเลย
หมายถึงรอ
ห้า
ห้าวิวนี่แหละไม่ใช่
ห้าร้อยห้าเออห้าร้อยพอ เออโอ๊ย
หาหมื่นวิวไหมคลิปเพื่อนไหม
ใช่ไหมคลิปที่พี่เต้นกับว่าข้างรถบัสน่ะ
อืม
คุณดูแปดหมื่นกว่า
โอ้สุดยอดเลยครับผม
ใช่เหรอ
จริง ๆ
ขอบคุณนะครับผม
สุดยอดมาก
เอ
ขอบคุณทุกกำลังใจครับผม
อ เอาตอนนี้ก็ดีใจกับอ้ายลำไส้
อ่ะดีใจด้วย
ให้วัน จั่งใดก็สุขสันต์วันเกิดอ้ายอยู่ดีมีแรง
Happy birthday นี่เด้
แล้วก็แล้วก็ใช้วันนี้ให้หมดนะ
อืม โอ้ยอย่าเถาะ เก็บไว้เพื่อ
เราจะส่งไปให้คุณยายนะครับ
นี่ล่ะ
เพราะว่า
ดีแล้วดีแล้ว
ส่งไปทางบ้านด้วยนะครับ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจครับ ขอบคุณความเมตตาครับผมขอบคุณที่พลอยแม่ FC แฟนครับ พี่ชายจาก USA นะครับ
คร
พี่สาวัพี่ชายทุกคนครับผมที่เมตตาที่มอบมาไล่คนละเล็กละน้อยครับจนว่าได้บ่หมกใหญ่เลยครับผม
บ สุดยอด สุดยอด
ใหญ่จริงใหญ่จริง
ไปไปแบกไปซอยไป
เห็นไหมมีไฟกระพริบ
มามาสิแบกไปซอย ไปเราไป ไป
อ่ะอันนี้
เออ ฮะ แบกเงินเข้าบ้านเข้าซองตั่วเนาะ
โอ้
แบกเงินเข้าบ้านเข้าซองตั่วเนาะ อือโอ้ตำตำตำ
บ่ อีหล่าอีหล่าอุ๋งอิ๋งอันแสนนี่แหม่เพิ่นของเพิ่นแบกจั่งใดฮะ
ฮะ
เพิ่นคือของ
<laughs>
มันมีไม้นะครับ มันก็จะหนัก
นี่อืมเอา
นี่ ไม้เนี่ยมันหนักเพราะไม้นะครับ
โอ้แต่
คือเงินไม่เท่าไหร่นะครับแต่ไม้เนี่ย
ดีแล้วดีแล้วไม่เป็นไรหรอก ยังไงก็เป็นเงิน แมนคุณย่าครับ คุณย่าทำไมฉุดไฉยังเลยครับ วันนี้อุ้ยใกล้แล้วใกล้แล้วให้ถ่าถ่าจะเข้านะเออ เดินไปส่ง เดินช้าๆ ต่อตีนเราต่อตีนเรา เออ
ขอบคุณมาลัยจากพี่แซมนะครับผมที่ยังกำลังจะมาให้มาลัยวันเกิดนะครับห้าพันบาท
ขอบคุณน้องโลโก้นะครับที่แบ่งให้พี่นะครับ
แล้วจะไปเตะบอลที่ไหนเนี่ย
<laughs> เออ
อ๋อ
เหมือนนักฟุตบอล USA เลยอ่ะ
ว่าจะโดดกำแพงครับปวดเยี่ยวมากเมื่อกี้ตึกกันได้สองทางอ่ะ
เอา พ่ออาทิตย์หล่อจังเลยวันเนี้ย
รอรอรอ
โอ้จบเกมกันไปเลย
จบเกมไปเลย
จวด
ล้อมหมดเลย
จบเกมได้ขี่มวยมาเนี่ยมึงเจอมาเนี่ยอุตส่าห์ใจ
จังวะยังมีอยู่เนาะไอ้เนาะ
อ่า
โอ้
จับได้มือละ
อยู่ในนี่แหละ
จังวะเฮาสิได้เห็น
จับได้มือละกันมืออื่นกันมือขึ้นนั่น
หน้าเขียขโมยมื้อนี้เนาะ
ค่ะบ๊ายบายค่ะ
บอมแบม
เอาคือลงไว้เสีย
เอาฉันถ่ายตั้งแต่ตีห้าเนาะ
ไม่
ลงแล้วก็ยืนแหน่
แต่ก่อนแต่ว่า
เบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่งเพิ่น
เราอ่ะ จะเอาไปยังไงบอก
ก็พับเอานั่งรถคันไหนเอาไปด้วยกัน
จะเอาไป
ได้อยู่ได้อยู่ รถขนเงินขนทอง ขนเงินขนทองกลับบ้านด้วยวะเนี่ย
มันมานปังๆต่อไปงอกับมันมานน้องงอก็มันัมานนะครับผม
อืมคร บ สาธุครับผมสาธุ
มานอยู่ดอกได้เสมออยู่
หื
อ้ายสุดสีได้เด้นี่หลายมือร่วมกันเด้นี่
มันกับมันแล้วแต่ความหักความแพงดอกไอ้
บอสอันเงาะน้อยก็ได้ซุมือเนาะ
ได้ซุมือใส่ดอก
เอาบ่
<laughs>
เออเดี๋ยวกับมีมือได้ดอก
มัน
ส่วนสิได้กับบ่แม่น
แม่นเราก็บ่ได้ว่าเรามานี่เรามาเฮ็ดงาน
เนาะ ตัวเพิ่นสิเมตตาเฮา
แม่นแล้วแต่เพิ่นสิเมตตา
แม่น
แล้วแต่เพิ่นสิรักเพิ่นสิแพงจั่งซี้เออเพิ่นให้เราเฮ็ดให้เพิ่นรักเพิ่นแพงเพิ่นก็รักเพิ่นแพงนั่นล่ะคำสิว่าไป เออ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องครับ ดีใจนำอ้ายชายครับบ๊ายบายครับ